เพราะเพิ่นเป็นผู้ชาย เพิ่นบ่ค่อยเว้าเลยเพิ่นเว้าหน่อยๆแต่ว่าเพิ่นก็เว้าเก่งอยู่ <laughs> อันนี้ผู้หญิงนี่ผู้หญิง ปากแปรๆเลย <laughs> ผู้หญิง ไม่ไหว อย่าลืม กด subscribe อะไรนะลูกกดไลค์กดแชร์อะไรนะลูกพูดสิ กดไลค์กดแชร์ตลอดเลยเต้เต้
ขอดาวหน่อยค่ะ
<laughs>
ขอดาวหน่อยค่ะ
พูดใหม่สิ
ขอดาวหน่อยค่ะกดซับกด
แต่เย่รู้รักกินทุ่ม
ซับตะไคร้กด
ได้ดาวสิบสี่ดวง มาส่งเจ้าไว้สำนีลา พ่อกินนมอยู่แหม
กินนม ไม่อยากกินนม
เอา
ไม่อยากกิน
เอานมวางไว้เอานมวางไว้ไปเอานมวางไว้แล้วกินอย่างใดอย่างเดียว
อืม อืม
แต่มันจะเปื้อนใส่บ้านนั่นแหละ
หน่อยนะก่อน
<laughs> กินนมเป็นกล้วยหาง วางแล้ว
หนูอยากกิน
วางขวดนมแล้วไปหาตาแล้ว
ดูคนเก่งด้วยนะ
จ้า
ดาวจะแค่ไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์ตาเล่
เอ๊ะ
กดแชร์ไม่หมด
เอ๊ะ
เอ้าเอ้าคุณโขนจริงๆกดแชร์ให้เยอะนะขึ้นบนเพจนะ
เออทุกคน
เยอะๆนะ
ติดตามเลย
เออ
เยอะ
นะ
เออให้ตาเรียกเยอะๆนะพวกเจ้าได้ยินว่าพี่น้อง
บ๊ายบาย
เขาบอกว่าอย่าลืมกดไลค์กด
กดแชร์กดแชร์ก็จะใส่
เออกกหันหลังปิ่นทอง
กดแชร์ก็คือ
ขอดาวให้ยายตาเล่ที่ขอขอดาวให้ตาเล่หน่อยลูก
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
อืมขอดาวให้ตาเล่หน่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องตาเล่ใจเกินแสน ช่องยายแตนใจเกินแสน ช่อง น้องพลอยช่องพลอยเนาะพลอยเพชรนะคะใจ
ๆทำของกินนะลูก
บอกบอก
เกินแสนนะคะ
คำใหญ่ๆ
กินกินบักสมนี่ กินผลไม้ดีหลายก็กินเขาได้หน่อยมื้อนี้ ฝนตกเว้น
อร่อยไหม อร่อยไหม
อะไรนะ
กินคำน้อยอ่ะมันคำใหญ่
อร่อยมาก ขอบคุณค่ะ
มันเหมือนโซโบเลย
บางคนกดใจกดแชร์ด้วยนะ
<laughs>
นี่
เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องของตาเล่ใจเกินแสนช่องของน้องพลอยน้องเพชรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอดาวได้ไหม เอาไม่ได้เหรอ
ขอได้
ขอได้ ขอดาวได้ไหมคะ
ได้
ได้ อะไรลูกอ๋ออันนี้ขอส้มเหรอคะ ขอบคุณค่ะ อืม
ไอ้
เอาอีกเหรอ
ไอ้ โอ้ยขนาดมึง
อืมเก่งมาก เอาเอาส้มมาย้ายกิน
อะไรอ่ะ
นี่ตาเนี่ย
มันจะต้องกินหมด
ว้า อันนี้หนูต้องไปทิ้งลูก
ตอนแรกถึงอะไรมา
อร่อยไหม
อันนี้ต้อง
น้ำข้าวตด
อ้าวก็ก็ได้ค่ะกินก็ได้
ข้าวตด
หนูค่ะหนูตดเหรอ
มันจะไม่ถึงหรอก
หนูตดเหรอลูก
มันถึง น้อง
ตดกับหอมเจ้าหลานตด
น้อง
โจ๊จริงจริงโจ๊จริงจริงโจ๊จริงจริงพุ่งประเทศโจ๊จริงจริงโจ๊จริงจริง เออลืมแต่
ตาเล่มาตาเล่
ใส่เสื้อสีเดียวกันเลยสามคนนั่น
ตาเล่มาตาเล่ก็ดาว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 
นี่ แบ่งแบ่งแบ่งพี่หน่อยแบ่งพี่หน่อย
ตาเล่มาหน่อย
แบ่งหน้าตาแบ่งให้ พี่บอยมาเอามาเอา พี่บอย
แฝดสามเลย
จอบเบิ้งพลอยเจ้าของ
พ่อนอนอยู่ไหน
งานลงมาเลยจอบเบิ้งพลอยอยากเลือกเตา ไปอายพ่อเด้อ
อันอยากอายพ่อว่าว่าอายพ่อมดิอยากอายว่าสั่นบอกกับแม่ไม่พอเอ้ยพอได้น้องเพชรสิหนึ่งสองเอาเดี๋ยวกะโอ้ ตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงเอาฝรั่งเหรอลูก มักซิดา อุ่ม คอยได้กินคือเรา ทุกเหรอ ทุกเหรอ ซิดาทุก
ลุกทำไม
ซุกยะซุกกัน
ไม่แข็งแรง
จอบยางไม่ใส่หรอก
อืมแล้วซุกกันเนอะ
เก็บเก็บกล่อง
แล้วซุกกันเนอะ ซุกกันไม่หัวแตก
มันปะเผาถึงเลย
มันจะได้ อืมจะได้ไปหาหมอได้ลูก กัดฝั่งนี้ลูกอันนี้เม็ดมัน มันต้องไปกัดเม็ดมัน อืมอืม อืม
ไม่ไม่ อืม
ไม่ <laughs> เอาคัน อืมได้ดาวแล้วลูก ได้ดาวเจ็ดสิบเจ็ดดวงแล้วนะ
มามาเล่นมา มาเล่น
ว้า